สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ เป็น จะบอกว่าวันแรก ที่เราได้ลงงานหลังจากที่เราหยุดไปตั้งแต่ มีเหตุ เขตชายแดนนะคะทุกคนค่ะ นี่ ตาตาก็ได้ลามา ได้วันลาตาตาได้วันลามาก็เลยเรียกมาช่วย แป๊บๆ <coughs> นะคะทุกคนค่ะนี่ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะ ตั้งแต่กรกฎาน่ะทุกคนดูสิตั้งกี่เดือน4 เดือนนะ มัน4 เดือนเต็มๆนะคะทุกคนค่ะเราไม่ได้ทำงานเลย วันนี้เราก็อยู่ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารนะคะ มา ปรับเกต เสริมดินขึ้นค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่ง ทางโรงเรียนก็เลยประสานมาว่าขอให้เอาดินเข้า จากรอบก่อนเนาะรอบก่อนนี่เราเทตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่มันเป็นสนามวอลเลย์บอลชายหาดนี่ นะคะ คุณครูก็พาเด็กๆเขาทำ ตาตาตีลอตเตอรี่ให้เมื่อเช้าค่ะแต่เจ๊ผึ้งไม่ได้มาไม่ทัน อันนี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าหลายๆท่านได้ติดตามก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยนี่หน้าอาคารใหญ่นี่นะคะนี่ เราเทตรงนี้ แต่ก่อนมันเป็นหลุม เนาะหลุมสระโอเป็นบ่อใหญ่เลยเนาะเราก็ถมมาเรื่อยทำมาเรื่อย จนณตอนนี้ก็เป็นสนามวอลเลย์บอลชายหาดค่ะส่วนทางด้านนู้นเด็กๆก็กำลังเล่นอันนั้นก็น่าจะเป็น ฟุตบอล7 คน สนามตรงนั้นนะคะฟุตบอล7 คน ตัดหญ้าแล้วสนามกีฬาเขาจะเข้ามา แข่งขันกันน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านี่แหละค่ะ <coughs> น่าจะนับจากอาทิตย์หน้านี้เป็นต้นไปสำหรับการเข้ามาแข่ง กีฬาของ โรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นสนาม ฟุตบอล 11 คน แล้วก็เป็นลู่วิ่ง ตอนนี้ก็คุณครูไม่ได้ปลูกหญ้านะคะ นี่ที่เขียวๆนี่ก็คือเป็นหญ้าธรรมชาติที่เกิดขึ้น เห็นคุณครูว่าก็จะมีการปลูกหญ้าไม่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้กับตาตาก็ เร่งเก็บงานด้วยสภาพอากาศนะคะกลัวฝนตกค่ะอย่างน้อยก็ได้ เก็บปาดๆไว้ มันอันตรายต่อการทำงานในวันพรุ่งนี้ ก็ต้อง ทำต้องเก็บไว้ให้แล้วเสร็จ หรืออาจจะคร่าวๆไว้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมี บดด้วยนะคะ อันนี้เอารถบดมาด้วยเอามาบดดินตัวนี้แหละทุกคน ถ้าฝนไม่ตกก็ถือว่าโอเคพอดีโป๊ะเชะเลยแหละ ตาต้าก็ยังเป็นตาต้าสายดันตีนเปล่าเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนนะ <laughs> ดินเหนียวก้อนใหญ่ ดินนี้เอามาจากที่เราไปสต็อก หลังอู่ช่างเตี้ยนะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้เอามาใช้ประโยชน์แล้ว เห็นว่าเอาดินเหนียวมาลงเสร็จแล้วจะเอาดินร่วนค่ะ ดินแห้ง เอามาโรยด้านบนด้วยนะ เพราะว่าเราก็กลัวว่าขณะกำลังแข่งกีฬาอยู่ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาเนาะทุกคนค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยแหละ ไม่เป็นท่าเลย ก็คงจะต้องเอาดินร่วน มาโรยแล้วก็บดอัด โอ้ย ฤดูนี้ถามหาดินสวยจะยากหน่อยเนาะทุกคนค่ะ เพราะว่ามัน ปลายฝนต้นหนาว ก็ยังเข้าขุดไม่ได้ ต้องหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละทุกคนถึงจะเริ่มมีดินสวย ก็เป็นงานเร่งด่วนค่ะ ก็เลยได้เข้ามาทำก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็มันจะเป็นแอ่งอ่ะ มันเป็นแอ่งลึกนะทุกคน อันนี้ใส่ดินไปแล้ว โอ้ เยอะแล้วนะทุกคน หลายเที่ยวอยู่ เห็นแต่แค่นี้นะ แต่หลายเที่ยวเหมือนกัน เพราะว่าฝั่งทางด้านนู้นนะคะเนาะที่เท่าแก่ขับขึ้นมานู่นน่ะ ทางนู้นมันลึกอยู่ แต่ส่วนแถวๆเนี้ยที่ตาตาวิ่งนี่ก็คือจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ มันจะเปลืองดินฝั่งทางด้านโน้นแหละทุกคนค่ะ กลัวจะฝนตกมากเลยทุกคนค่ะ โอ้ย เห็นเมฆดำๆอย่างนี้แล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดฝนตกนะข้าวเราจะล้มอ่ะ เพราะว่าข้าวจะเพิ่งออกรวง น่าจะใกล้หมดแล้วแหละทุกคน ทีนี้ถ้าเกิดฝนตกมาก็ มันก็จะล้มอ่ะ เกี่ยวยาก อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าท่านเทวดาจะปราณีเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> อันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่ท่านเทวดาแล้วกัน ปีนี้ ไม่รู้จะเฮงจะปัง หรือจะยังไงไม่รู้ แต่ก็ขอให้ได้น้ำหนักเยอะๆ ขอให้ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าเราก็จะได้มีกิน ในปีหน้าต่อไปเนาะทุกคนค่ะ โอ้ย เดียนเหนียว แต่ถ้าแดดดีๆเนี่ย ได้ตากไว้สักครู่ไงมันก็จะเกรดง่ายเลยนะทุกคนค่ะ จะเกรดง่ายเลยแหละ โอ้ยตาตาเอ้ย ใกล้แล้วค่ะทุกคน <laughs> ฝีมือของเขาอยู่อันเนี้ยยอมตาต้าอยู่ อันนี้ก็เทตรงนี้แล้วก็ ปัดเข้าด้านข้างก็น่าจะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคนค่ะ นี่ถ้าไม่ฝนถือว่ารอดทุกคนค่ะถือถ้าไม่ฝนนะ ยังไงก็รอดนะ แต่บรรยากาศเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะทุกคน ลุ้นกันไปด้วยกันนะ นี่ ก็ได้ติดกีตาร์มา เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีพอสมควร มันเป็นงานฉุกเฉินน่ะทุกคนค่ะก็เลย หัวหน้าโจ้ยเลยพอดีกีตาร์น่ะเมื่อเช้าไปขับรถเกี่ยวด้วยนะ ไปขับรถเกี่ยวอยู่ประมาณ2 ไร่แล้วก็เลยหมดงานเกี่ยวเนาะเกี่ยวไม่ทันโอ้ยยังไม่สุกทันก็เลยมีงานด่วนเข้ามาว่าให้เอาดินมาเข้ามาเทที่โรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารก็เลยไม่ได้โทรหาตาเป๊ก ถ้าไม่งั้นนะกีตาร์จะไม่เหนื่อยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้กีตาร์ต้องขับรถ6 ล้อของไอ้เจ้าทะเลซ่านี่ด้วยแล้วก็กระโดดมาขับรถไถแต่ก่อนหน้านี้เท่าแก่แกก็ช่วยขับนะ เท่าแก่ก็ช่วยขับอยู่ทีนี้ตาตาก็เลยว่ามันดินมันใกล้จะพอแล้วก็เลยให้6 ล้อวิ่งกันแค่3 คัน มีไอ้เจ้าไอ้น้องทัศน์ แล้วก็จาบีก็มานะทุกคนวันนี้ จาบีก็มาแล้วก็น้องอาร์ต กีตาร์ก็เลยกระโดดลงมาช่วยขับรถไถอะทุกคนค่ะนี่ ตอนนี้ก็เร่งเก็บงานแล้วเหลืออีก2 เที่ยวจะเพิ่งเอามาให้อีก2 เที่ยวนะ ว่าจะเทสักตรงนี้แหละ เนี่ยมันยังเป็นหลุมอยู่ ก็น่าจะอีกสัก2 เที่ยวก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างสวยแล้วแหละ ตอนนี้ก็กีตาร์ก็เร่งอะเร่งมือไป ดูทุกคนเจ๊พึ่งจะให้ดู เนี่ย อากาศ โอ้ยเมฆดำ ดำอย่างเงี้ยเลยอะทุกคนค่ะ กลัวที่ฝนจะตกใส่มากเลยฝนจะตกใส่ช่วงไอ้ เกี่ยวข้าวกขอ่ะกข15นะทุกคนค่ะ เนี่ย ตาตาก็ยังเป็นคนที่ทำงาน อย่างขมักเขม้นเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนค่ะดูอ่ะ ดูได้ ขออภัยกับแสงนะทุกคน แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อึมครึมมากเลย จ่าบีมาแล้ว จ่าบีมาแล้ว โอเค โอ้โห พอดีเป๊ะเลยทุกคน ได้ดินร่วนเอามาใส่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันบาง เนี่ย ดีดีดี <laughs> กีตาร์บอกว่า โอ้ ดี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  จ้าตัดแล้วเด้อ จ้าตัด ตัดเที่ยวครับ เหลือน้องอาร์ตนะคะ น้องอาร์ต เดี๋ยวน้องอาร์ตก็มา ตาต้าก็เร่งไป นี่ โอ้โห สู้ๆ ต้า เก็บงานแล้วทุกคน ฝีมือตาต้ากับเถ้าแก่ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เจอดินเหนียวอ่ะทุกคนเอ้ย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของกีตาร์ ก็เก็บไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาบดอัดกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจที่มีให้ทีมงานเรานะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม